ทางขึ้นรับรองเก่าแน่ครับ เดินชมมา ได้นี่ลึก วันวันที่พ่อมาพ่อ นี่ก็จะเป็นสะพานผุดโผล่ผุดกลางน้ำ Unseen in Thailand นะครับ นี่ครับ โหดูดิ หลวงพ่อ